ที่สำคัญสำคัญทางการเมืองช่องสามออกมาว่า
ใส่น้ำเปล่านะคะ
นะคะ
ข้อดีของการทำทานเอง <gasps> ฉันเลี่ยงน้ำมันได้ ไปสั่งแม่ค้าบ่อยๆอ่ะ กลัวแม่ค้า <laughs> กลัวแม่ค้าบ่น ทำไมเธอสั่งเรื่องเยอะจัง
อันนี้แหละค่ะสวพร้อมโหวตเรียกได้ว่าน่าจะเป็นสูตรเดียวที่สวโอเค ถ้าเป็นสูตรสี่คือรัฐบาลเสียงข้างน้อย หมายความว่าเสนอลุงเสนอป้ามาเป็นน่ะสวก็ไม่เอานะ เอาเขาบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลเสียงข้างน้อย ต่อให้เลือกอะไรก็ว่า ทีนี้ ระหว่างที่สัมภาษณ์ไปเนี่ยค่ะ อยู่ดีๆสวกิตติศักดิ์ก็เปิดประเด็นเรื่องการแจกถ้วยสวขึ้นมาเองเลย อยู่ดีๆก็พูดบอกว่าเนี่ยตอนนี้ท่าทีสวไม่ชัดเจนแล้วนะมันก็เลยเชื่อมโยงครหาเรื่องการแจกถ้วยสวไปว่า ที่จริงจังสวเลยแบบเอ้ย นี่แสดงว่ามีจริงหรือเปล่า คุณกิตติศักดิ์เลยบอกว่าถ้ายอมรับกันอย่างตรงไปตรงมาก็ต้องมีเรื่องนี้จริงๆแสดงว่ามีคนเห็นด้วยค่ะ แล้วก็มีคนที่ กำลังจะ
อันนี้เป็น เอ่อ เขาบอกว่ากระเทียมหมดค่ะ ใส่หอมใหญ่แทน แต่ก็หอมมาก
ทั้งคนที่จะให้และคนที่จะรับ
หอมไปอีกแบบหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะผัดเอ็นหอยกันแบบ แป๊บเดียวอะ เพราะสังเกตดูว่าเราชอบทานเอ็นหอย ปัญหาของเอ็นหอยคือถ้าผัดนานแล้วมันแข็งนะคะ พอได้ที่เราก็ใส่เลย อันนี้เอ็นหอย สั่งมาจากเพจบ้านฉางนะคะ วันนี้ตัวเขาสวยมากเลย เดี๋ยวผัดให้เขาพอสะดุ้งนิดนึง อืม หน้าตาสีสันน่าทานมาก เนื่องจากเมื่อวันก่อนไปเพจ ตามรอยเพจ เพจหมีทะเล จะสั่งเพิ่มวันนั้นแต่แบบไม่ไหวอิ่มมากค่ะ เลยได้ทานไม่กี่เมนู อันนี้ปรุงไว้แล้วนะคะ ในซอสปรุงน้ำปรุงเราก็มีน้ำมันหอยน้ำปลา ซีอิ๊วขาว อมอะไรนะ หอยซอสหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลค่ะ ไม่ใส่น้ำปลาเพราะไม่ทานเค็ม
มีใครจะซื้อถ้วยให้สวไหมคะ ซึ่งตอนนี้
ด้วย
เพราะถ้าว่าตามตรงคนมองไปที่ก้าวไกลเพราะ
อืม โอเค ในครัวมีอะไรก็ใส่เข้าไปค่ะ ทำทานเองอะไรก็ได้ อุ้ยหน้าตาดีมาก จานใหญ่ครับงานนี้ เพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูด เสร็จแล้วครับ ผัดฉ่ามาดามกิ๊บ การเงิน ปิดไฟได้